เมื่อ Warner Bros. สับขาหลอกเสียงพากย์ไทยซูเปอร์แมน
คริปโต บ้าน พาฉันกลับบ้าน
ซึ่งเสียงพากย์ไทยในตัวอย่างนี้ ไม่ใช่เสียงในโรงภาพยนตร์ฉบับเต็ม แต่จะเป็นเสียงนี้
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น
คุณเอมสรรเพชญคุณากร นักแสดงหนุ่มที่กำลังมาแรงจากซีรีส์ Nine Years of You และเป็นลูกชายของคุณอาดูสัญญา จะมาให้เสียงคลาร์กเคนท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงการหนังพากย์ไทยอีกครั้ง ว่ามันจะดีแล้วจริงๆหรอ ที่เอาคนดังมาพากย์แทนที่จะเป็นนักพากย์อาชีพ ในความเห็นส่วนตัว ผมค่อนข้างเสียดายที่เสียงในหนังฉบับเต็มไม่ใช่เสียงพี่คิม แต่การเอาคนดังอินฟลูเอนเซอร์หรือนักแสดงมาพากย์มันก็ไม่ได้ผิดครับ ตราบใดที่เขาผ่านการ casting และฝีมือของเขาถึง ซึ่งจากตัวอย่างล่าสุดก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับ ก็คงต้องรอไปดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ครับ